สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำเทคนิคการใช้คำสั่งนะครับ TextFinder นะครับในการค้นหาข้อมูลในคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ เมื่อเจอนะครับข้อมูลในคอลัมน์ที่เราต้องการที่ที่เราเรียกว่ามัน match นะครับตรงเงื่อนไขแล้วนะครับ เราอยากจะแทนที่นะครับด้วย อะไรณตำแหน่งไหนได้หมดเลยนะครับในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าค้นหานะครับคนที่เกิดวันที่ แปด สิงหา ห้าสิบ เนี่ยนะครับถ้าเจอนะครับถ้าเจอไม่ว่าจะแถวไหนก็ตาม ให้แทนที่ด้วยเครื่องหมายเครื่องหมายถูกนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นรูปภาพนะฮะ ทีนี้มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับอันดับแรกเลยผมจะลบนะครับตัวอย่างนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเปิดสคริปต์นะครับหรือว่าสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ จะใช้ส่วนขยายหรือว่าไปสร้างสคริปต์ใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ อันนี้ผมใช้สคริปต์ใหม่หรือว่าสคริปต์แยกออกมาต่างหากนะครับ จากนั้นนะครับก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์คำว่าฟังก์ชันลงไปนะครับ ฟังก์ชันนะฮะผมจะใช้ฟังก์ชันคำว่า search ก็แล้วกันนะครับ search s e a r c h โอเคนะครับ search แล้วก็นะครับวงเล็บปีกกาเปิดปิดโอเคนะครับ อันดับแรกเลยเราจะเข้าถึงชีตก่อนนะครับ ก็ let s นะครับมีค่าเท่ากับ spreadsheet app นะครับ แล้วก็ dot open นะ by id นะฮะ ใส่ single quote ลงไปนะครับ แล้วก็มา copy id sheet นี้นะครับ ที่เราจะเข้าถึงชีตนะฮะ Ctrl C นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ โอเค ตอนนี้เข้าถึง spreadsheet ได้แล้วนะครับ จากนั้นจะเข้าถึงชีตที่หนึ่งนะครับชีตนี้นะครับก็ dot นะครับเพิ่มเข้าไปก็คือ get sheet นะฮะ get sheet วงเล็บเปิดปิด นะครับ แล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยมใส่เลขศูนย์ลงไปนะครับ ก็คือชีตแรกนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้าถึงชีตได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าไปค้นหานะครับ โดยนะครับผมจะตั้งชื่อนะครับ เป็น let search text search text สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ที่จะไปค้นหา มีค่าเท่ากับนะครับ single quote นะครับแล้วก็จะเอาตัวอย่างนะครับเนี่ยนะครับ จะค้นหาวันที่ แปด นี่แหละนะครับ ก็ใส่ลงไปในตัวแปร search text นะครับ แล้วก็นะครับ let img นะครับ image นะฮะ Image เนี้ยจะค้นหาจาก Google เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปค้นหา check mark นะครับ เสร็จแล้วก็ไปค้นแบบค้นรูป check mark แล้วก็ค้นรูปนะครับ แล้วก็นะครับจะเลือกรูปรูปไหนก็ได้เนาะมีหลายอันนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาก๊อป ยู อาร์ แอล ของรูปนะครับ คลิกขวา แล้วก็คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะฮะเราจะเอารูปนี้ไปแสดงนะครับ เราอยากแสดงรูปไหนเราก็ไป Copy สัญลักษณ์นั้นแหละมานะครับ พอเราได้ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพเสร็จกลับมาที่สคริปต์นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์สูตรลงไปนะครับ เวลาที่มันไปปรากฏในเซลล์เนี่ยนะครับ มันจะต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ image image นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ในวงเล็บนั้นใส่ที่อยู่รูปภาพใน double quote แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ Ctrl V นะครับ วางลิงก์ของภาพนั้นนะครับ เพื่อจะนะครับเอาไปใส่ในเซลล์นะครับ ตอนนี้เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า img นะครับ เมื่อเราเตรียมคำที่ต้องการค้นกับรูปภาพที่เราจะเอาไปเขียนลงเซลล์แล้ว หรือเอาไปแทนที่ในเซลล์แล้วนะครับ เราก็นะครับไปที่ ss นะครับ dot get range นะครับ dot get range เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ get range เนี่ยนะครับเป็นการระบุแถวนะครับ เริ่มจากค่าแรกนี้ก็คือแถวที่เท่าไหร่นะครับ ค่าที่ สอง ก็คือคอลัมน์ที่เท่าไหร่ และเอามากี่คอลัมน์เอามากี่แถวนะครับ ในทีนี้เราจะเริ่มจากแถวที่สองนะครับ เริ่มจากแถวที่ สอง แล้วก็คอลัมน์เริ่มต้นก็คือคอลัมน์ที่ สาม ที่เราต้องการค้นหาวันเกิดนะครับ A B C C ก็คือสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใส่เลข สอง แถวที่สองคอมมาแถวที่คอลัมน์ที่สามนะครับ แล้วก็คอมมาจำนวนกี่แถวนะครับ ในการนับจำนวนกี่แถวเนี่ยนะครับ เราใช้นะครับสูตรนับเอาเลยก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งฟังก์ชันเนี่ยนับเอาเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือนะครับ get last get last row นะครับ มันจะนับแถวทั้งหมดที่มีข้อมูลนะครับ มีทั้งหมดกี่แถวมันจะได้ตัวเลขนั้นออกมานะครับ แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเริ่มจากแถวที่ สอง เราไม่ได้เริ่มจากแถวที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนับมาทั้งหมดกี่แถวนะครับ ให้ลบด้วยหนึ่งนะครับ ให้ลบด้วย หนึ่ง เราจะได้แถวสุดท้ายจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็ใส่เป็น ss นะครับ dot get last row อ่าใส่เป็น get last row แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยลบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้แถวจำนวนแถวทั้งหมดที่มีข้อมูลอยู่นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ dot create นะครับ create TextFinder อ่าเราจะสร้างนะครับ TextFinder ขึ้นมาเพื่อให้มันไปวิ่งค้นหาข้อมูลนะครับ ทุกแถวที่อยู่ในคอลัมน์นั้นนะครับ อยู่ใน range ที่เรากำหนดนี่แหละนะครับ TextFinder นะฮะโดยเอาค่าที่เราต้องการค้นหาคือตัวแปร search text เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปค้นหานะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปค้นหาแบบที่มันตรงจริงๆนะครับ ก็คือ dot match นะครับ entire cell นะครับ match entire cell นะครับ แล้วก็ระบุเป็น true นะครับ เป็นจริงนะครับ ก็คือค่าตรงตรงเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นนะครับ dot find all นะครับ dot find all นะครับ หมายความว่ามีกี่แถวที่ครับเป็นวันที่ แปด สิงหานี่มีกี่แถวให้ค้นหาให้หมดเลยนะครับ เจอแถวที่ หนึ่งก็ไปหาแถวที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอแถวไหนแล้วนะครับ เราก็ dot map นะครับ การ map เนี่ยก็คือการนะครับสร้าง array ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นการสร้าง array ขึ้นมาใหม่นะครับ ใน range ที่เราให้ไปค้นหานี่แหละนะครับ โดยในฟังก์ชันแบบนี้จะต้องเขียนเป็นฟังก์ชันภายในวงเล็บนี้นะครับ ผมจะใช้ตัว r ก็แล้วกันนะครับ ตัว r มีค่าเท่ากับเครื่องหมายมากกว่า อันนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแหละนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อมันค้นหาเจอแล้วนะครับ ก็ให้ r dot offset นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ r dot offset หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่านะครับอย่างเช่นนะครับ มันวิ่งมาเจอตัวแรกเลยก็คือ แปด สิงหาในแถวที่ สอง นี้นะครับตำแหน่งที่มันเจอนะครับก็คือตำแหน่ง offset เป็นแถวที่ ศูนย์ คอลัมน์ที่ ศูนย์ ก็คือตำแหน่งที่มันอยู่นั่นแหละนะครับ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการจะมานะครับใส่รูปลงไปในช่อง h เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องระบุคอลัมน์ใน offset นะฮะ อันนี้คอลัมน์ ศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ หนึ่ง นะครับ สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งนี้ก็คือ ห้า นะครับ คอลัมน์ที่ ห้า นะครับ ณ ตำแหน่งที่มันอยู่ก็คือ offset ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น offset ตรงตำแหน่งนี้ก็คือ offset ศูนย์ หก นะครับ เอ้ย ศูนย์ ห้า โทษที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ใช่ ศูนย์ ห้า ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ระบุว่า ณ ตำแหน่ง ศูนย์ นะครับ คอมมา คอลัมน์ที่ หก เนี่ยนะครับ เราจะทำการ set value อ่า dot set value เล็บเปิดปิดนะครับ จะเซตอะไรลงไปก็เซตตัวแปร img นี่แหละนะฮะที่มันเป็นรูปนะครับเครื่องหมายถูกนะครับ ลงไปในคอลัมน์ที่หกอ่าคอลัมน์ที่เนี่ยนับเป็น ห้า ยังใส่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โทษทีนะครับ ขนาดพูดว่า ห้า ยังพิมพ์เลขหกอยู่ โอเคนะครับ คอลัมน์ที่ ห้า นะครับ ทีนี้นะครับให้กดปุ่มบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็นะครับอย่าลืมต้องมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครมีหลายฟังก์ชันอย่าลืมมาเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ให้เป็นฟังก์ชันที่เรากำลังจะทดสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมจะรันฟังก์ชันนะครับ ดูซินะครับ อ่ะเรียบร้อย บอกว่าดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ก็คือไปค้นหานะครับ วันแปดสิงหานะครับ เมื่อค้นหาเจอตรงตัวแล้วนะครับ ก็จะค้นหาไปทุกอันเลยนะครับ ถ้าตรงแล้วจะเซตภาพนะครับลงไปในคอลัมน์ที่ห้านะครับ โดยนับจากตัวที่มันอยู่จริงไหม แล้วก็มาดูนี่ครับมาหมดแล้วนะครับนี่นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับณตำแหน่งที่มันอยู่ก็คือศูนย์ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันตรงกับเงื่อนไขนะครับ มันก็จะโชว์ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้นะครับเป็นเทคนิคการใช้คำสั่งนะครับ create TextFinder นะครับในการเข้าไปค้นหานะครับค้นหาข้อมูลที่ตรงนะครับ แล้วก็ค้นหาทุกค่าเลยนะครับที่มีค่าตัวนี้ เมื่อค้นเจอแล้วเราอยากให้ set value นะครับอะไรลงไปนะครับ แล้วก็อ้างถึง offset ของมันนะฮะณตำแหน่งที่ค้นหาเจอ แล้วก็บุระบุคอลัมน์นะครับว่าให้นะครับบันทึกลงไปในคอลัมน์ไหนนะฮะเราก็จะสามารถที่จะนะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับในเรื่องของ Google Sheet เนี่ยเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ลองนำนะครับวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ